กรุงเทพประกันภัยปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ จัดตั้งบริษัท BKI Holding จำกัด มหาชน เพื่อก้าวสู่การเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ดร.อภิสิทธิ์ อนันตนาถรัตน์ ประธานคณะผู้บริหารและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทกรุงเทพประกันภัย จำกัด มหาชน เปิดเผยว่า วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งบริษัท BKI Holding จำกัด มหาชน ก็เพื่อรองรับความท้าทายใหม่ๆ โดยมีแผนที่จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน และดำเนินธุรกิจตามกลยุทธ์ที่เหมาะสม ต่อภาวะอุตสาหกรรมและการแข่งขัน ผ่านแผนการปรับโครงสร้างของบริษัทในครั้งนี้ สำหรับการดำเนินธุรกิจในอนาคต ภายหลังจากการปรับโครงสร้างการถือหุ้น บริษัทวางแผนจะดำเนินธุรกิจผ่าน 2 กลุ่มหลักด้วยการประกอบด้วย กลุ่มที่ 1 กลุ่มธุรกิจหลัก ซึ่งประกอบด้วย 3 สายงานธุรกิจได้แก่ ธุรกิจประกันวินาศภัยในประเทศไทย ธุรกิจประกันภัยในต่างประเทศ และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัย กลุ่มที่ 2 กลุ่มธุรกิจอื่น ๆ ที่ดำเนินธุรกิจนอกเหนือจากการประกันภัย โดยบริษัทให้ความสนใจเข้าไปลงทุน ด้านการพัฒนาแพลตฟอร์มเทคโนโลยี และนวัตกรรม ในอุตสาหกรรมประกันภัย โดยมุ่งหวังว่าในอนาคตจะพาบริษัทก้าวสู่การเป็น Tech Company โดยการร่วมทุนกับสตาร์ทอัพที่นำ AI แพลตฟอร์มเข้ามาปรับใช้ใน Digital Insurance และสร้างความเป็น Zero Touch Experience หรือก็คือกระบวนการทุกขั้นตอนจะเป็นการทำงานผ่านอัลกอริทึมของปัญญาประดิษฐ์ อีกทั้งยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ถือหุ้นสำหรับการจ่ายปันผลที่จะดำเนินการตามหลักนโยบายของบริษัทอย่างที่เคยทำมา
ในวันนี้นะครับเราก็มีการแถลงข่าวนะครับเพื่อนำเสนอแผนการปรับโครงสร้างของกรุงเทพประกันภัยนะครับไปสู่ความเป็น BKI Holding Public Company นะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในกระบวนการโดยที่ได้มีการผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการของบริษัทไปแล้วตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท BKI Holding แล้วเมื่อวันที่ 11 กันยายนนะครับขณะนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่จะทำ filing เพื่อเสนอให้กับทางกลต.แล้วก็รอการอนุมัติจากกลต.ซึ่งคาดว่าภายในไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรา ถอนหุ้นของ BKI หรือกรุงเทพประกันภัยนะครับออกจากตลาดหลักทรัพย์แล้วก็นำจดทะเบียนใหม่ที่เป็นหุ้น BKI Holding นะครับหรือ BKIH นะครับอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ที่มีการดำเนินการนะครับโดยที่ BKI Holding นะฮะในเบื้องต้นก็จะเป็นการนำเสนอให้เป็นการ swap หุ้นแบบ1ต่อ1จากผู้ถือหุ้นของ BKI ที่เป็นกรุงเทพประกันภัยปัจจุบันนะครับขึ้นไปเป็น BKI Holding เพราะฉะนั้นในช่วงแรกของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ BKI Holding ก็จะเป็นโครงสร้างที่ขึ้นมาครอบกรุงเทพประกันภัย โดยมีกรุงเทพประกันภัยเป็นธุรกิจหลัก 1 รายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผลประกอบการของ Holding ในช่วงแรก ก็จะเป็นผลประกอบการที่สะท้อนขึ้นมาจากบริษัทกรุงเทพประกันภัยที่อยู่ในปัจจุบันนะครับ ผู้ที่เป็นผู้ลงทุนที่มีการ swap หุ้นขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ก็คือ เงินปันผลที่ผู้ถือหุ้นจะได้รับเมื่อ swap ไปเป็น BKI Holding นะครับ ก็จะได้รับไม่ต่ำไปกว่าที่เคยได้รับจากการถือหุ้นของ BKI ณ ปัจจุบันอยู่นะครับ เจตนาและวัตถุประสงค์ของการปรับไปสู่ความเป็น BKI Holding ก็เพื่อที่จะสะท้อนและรองรับกับสภาพ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป รวมไปถึงการแสวงหาโอกาสในการลงทุนและลงทุนร่วม เพื่อสร้างผลประโยชน์ที่แท้จริงให้กับผู้ถือหุ้นใน BKI Holding ให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ด้วยการขยายกรอบการลงทุนไปสู่ธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประกันภัย รวมไปถึงธุรกิจอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากธุรกิจประกันภัย เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจตนาก็เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต โดยมีระยะเวลาในการวางแผนเพื่อขยายการลงทุนธุรกิจเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากธุรกิจหลักที่เป็นกรุงเทพประกันภัย โดยใช้ระยะเวลาภายใน 2-3 ปี เพื่อที่จะสร้างธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบริการของกลุ่มที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นผู้เอาประกันภัยของบริษัทกรุงเทพต่อไป กรุงเทพประกันภัยต่อไปในอนาคต หรือธุรกิจอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรุงเทพประกันภัย หรือไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัยอีกเลย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถดำเนินการแล้วก็มีการลงทุนร่วมต่อไปในอนาคตได้ครับ อย่างที่เรียนแล้วเนี่ยนะครับว่า อย่างน้อยที่สุดในช่วงที่มีการ swap หุ้น 1 ต่อ 1 ขึ้นไปที่หุ้น Holding เนี่ยนะครับ ผู้ถือหุ้นก็จะได้รับเงินปันผลไม่น้อยไปกว่าที่เคยได้รับจากการถือหุ้นของกรุงเทพประกันภัยนะครับ แต่ถ้ามองถึงปรัชญาในการดูแลผู้ถือหุ้นของกรุงเทพประกันภัยที่เป็นธุรกิจหลักของ BKI Holding ก็จะเห็นว่ากรุงเทพประกันภัยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาก็มีการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้ประกันภัยได้อย่างมีความมั่นคงมาโดยตลอดนะครับ